สวัสดีครับน้านักตกปลาครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติ ฟิชชิ่งครับ EP ที่ 526อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับ นั่งร้านจวดเฮฮานะครับผมวันนี้มาในรอบ 1 ครั้ง 1 ปีนะครับผมจะสิ้นปีแล้วเดือนธันวาแล้วครับผม น้ำเพิ่งลงครับผมยังพอลงตกได้ครับผมวันนี้ตุ้งติ้งไป1คันครับ กับหลิว2ระยะระยะ 45 กับ 54มาลุ้นว่าจะกินระยะไหนครับตอนนี้น่าจะระยะสุด45 54ครับ นอกจากลดระยะลงครับเดี๋ยวมาลุ้นดูครับอย่างน้อยตาปลาตะเพียนก็น่าจะมีอาการครับเมื่อกี้ก็มีอาการไปแล้วครับก็ลุ้นไปด้วยกันครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้าชาติ ฟิชชิ่ง EP ที่526ครับผมไปติดตามรับชมครับ
ทุกคนไม่สวัสดีให้เราบ้างเลย
มาลุ้นมาลุ้น จะกินไหมช่วงเย็น เริ่มกินแล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้ก็บ่าย 2บ่าย 3แล้วนะผม ยังเงียบอยู่นะครับ กินเรื่อยๆครับผมตะเพียนน้อยครับ กับระยะ 45 กับ 54ครับผม ไม้ตายกับไม้ตายตะโกวิ่งครับผมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับผม ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับห่างตัวครับผมพอได้ตัว10 กว่าตัวครับตะเพียนน้อยครับวันนี้ไม่เจอหน้าปลานิลเลยครับผม ตีตุ้งติ้งไปคันหนึ่งครับก็ยังเงียบเลยครับ ผมมาดูอีกสักพักหนึ่งว่าเป็นไงครับช่วงเย็นน่าจะมีตัวกินจัดอยู่นะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกับน้าชาติ ฟิชชิ่ง EP ที่526อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับผม ไปติดตามรับชมครับ